ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ มื้อนี้ก็วันที่ 8 นะคะ วันที่ 8 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะคะ สวัสดี FC นะคะ ทางช่องแม่เกดคนมักเลขเด้อนะคะ มื้อนี้นะคะ แอดก็มีตัวเลขแนวทางนะคะ มาฝากนะคะ เป็นตัวเลขแนวทางนะคะ จากน้องสาวนะคะ น้องสาวได้ส่งตัวเลขแนวทางมาให้แล้วนะคะท่านผู้ชมนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะ บนก็ บนไปเป็นล่าง ล่างไปเป็นบนนะคะ แต่ใบเก่าจักอยู่ไสนะคะ แอดขอโทษขออภัยหลายๆ เด้อนะคะ ใบเก่าจักอยู่ไส หาบ่พ้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ เอาเบิ่ง คัน FC นะคะ ท่านใดนะคะ ติดตามตัวเลขแนวทางนะคะ ของน้องสาวเลขวิ่งนะคะ กะสิฮู้อยู่เนาะค่ะเนาะ จักไปอยู่ไสหาบ่เห็นนะคะ ใบเก่าจักอยู่ไสนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 8 แล้วนะคะ เหลืออีก 8 วันนะคะ ก็เลขก็ออกแล้วนะคะชมนะคะ มาเบิ่งกันเลยนะคะ น้องสาวออสเตรเลีย หมึกก็สิหมดอีกแล้วล่ะพี่น้อง หมึกก็สิหมด หมด หมดแล้ว ไอ้ของเพิ่นจะวิ่งบนนะคะ วิ่งบนวิ่งล่างนะคะ ช่วงนี้จะเป็นหยังนะคะ บนมาเป็นล่าง ล่างมาเป็นบน 16 ธันวาคม เบิ่งกันได้เนาะ ให้บนนะคะ บนวิ่ง พร้อมจับคู่นะคะ บนสองคู่ ล่างสองคู่เด้อนะคะ FC บน วิ่ง ให้ตัวใดมา กับล่างวิ่งนะคะ ล่างวิ่ง ตัวเลขนะคะ ที่แอดได้มาแบ่งปันนะคะ เป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ก็ขอให้เอาไปเบิ่งกับสำนักอื่นๆนะคะ คันตัวเลขถูกอกถูกใจถึงซื้อนะคะ คันตัวเลขบ่มักกะบ่ซื้อนะคะ บังคับกันบ่ได้เนาะค่ะท่านผู้ชม โชคไผโชคมัน หมานไผหมานมันนะคะ บนให้มานะคะ 2 นะคะ จับคู่ มันก็จับคู่ให้มา จับคู่ให้ก็คือ 20 29 ล่างเพิ่นให้มา ล่างวิ่ง 0 จับคู่ 05 06 อันนี้เพิ่นว่าเพิ่นมักส่วนตัวเด้อนะคะ เอฟซี เพิ่นมักส่วนตัวนะคะ ตัวที่เพิ่นจับให้ส่วนมากนะคะ เพิ่นจะเล่นเลขวิ่งนะคะ เล่นเลขวิ่งนะคะ เล่นวิ่ง อันนี้ชอบส่วนตัวของน้องสาวนะคะ ชอบส่วนตัวของน้องสาว เอ้า คาตาเว้าหลาย ฮอดบ่เห็นตัวหนังสือมัน บ่ได้เบิ่งกล้อง มักส่วนตัวนะคะ เลขวิ่งไปจับใส่กันกับตัวที่เฮามักได้นะคะ ไปจับใส่กันกับตัวที่เราชอบได้นะคะ เอาละค่ะ ตัวเลขแนวทางนะคะ จากน้องสาวออสเตรเลียนะคะ งวดวันที่ 16 ธันวาคม พ.ศ. 2566 นะคะ บนวิ่ง 2 นะคะ จับคู่ 20 29 ล่างวิ่ง 0 จับคู่ 05 06 นะคะ อันนี้นะคะ น้องสาวเพิ่นว่านะคะ เอามาให้เอฟซีนะคะ ทางช่องได้เบิ่งว่า ที่เพิ่นจับคู่นี่นะคะ มักนำเพิ่นบ่นะคะ คันมักก็ซื้อนำเพิ่นนะคะ คันบ่มักก็บ่ต้องซื้อเด้อนะคะ เพิ่นว่านะคะ เพราะว่าเพิ่นให้แต่เลขวิ่งมานะคะ ส่วนมากนะคะ อันนี้ล่างเพิ่นจับคู่ให้ 05 กับ 06 นะคะ อันนี้เพิ่นมักส่วนตัวของเพิ่นนะคะ ไผมักนำก็ซื้อนะคะ ผู้ใดบ่มักนำก็บ่ซื้อเด้อนะคะ FC นะคะ ค่ะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วนะคะ สำหรับนะคะ FC นะคะ สอบถามกันเข้ามานะคะ ว่าแอดซื้อเลขตัวใดนะคะ ก็ตามที่แอดได้บอกนะคะ ที่ลงให้นี่ค่ะ ซื้อแค่นี้นะคะ แต่ว่าเลข 324 นี่นะคะ มีคนให้มานะคะ เนี่ยเพิ่นว่าให้มา เอาไปลองเบิ่งนะคะ แต่ว่าแอดก็บ่ได้ซื้อดอกนะคะ แต่ว่ามาแบ่งปัน FC คือกันนะคะ มักชอบตัวนี้นะคะ ซื้อ 11 บ่ซื้อคือหมู่นะคะ นี่แหละค่ะ ฝันต่องวดนะคะ อันนี้ก็ฝันต่องวด ฝันคืนเลขออกเลยนะคะ ฝันเห็นงูนะคะ ก็เลยมาแปลนะคะ อันนี้ฝันว่าได้จับปลานะคะ จับปลา อันนี้ก็ฝันว่าเด็กน้อยนอนอู่ เรียงกันเลยนะคะ สามคนนะคะ บ่ต้องตีหยังหลายนะคะ ตีใส่ 11 นะคะ มันถึงบ่ได้กลับ ถึงหาซื้อง่ายนะคะท่านผู้ชมนะคะ ค่ะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ ตัวเลขแนวทางของน้องสาวออสเตรเลียนะคะ ขันมักขันชอบถึงซื้อเด้อนะคะ ขันขัดกะผ่านนะคะ แอดก็ขอให้ FC นะคะ พ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคน มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเด้อนะคะ ขอให้เฮงๆ รวยๆ ถูกหวยรวยเบอร์ไปนำกันนะคะ งวดวันที่ 16 นี้นะคะ ขันมักขันชอบก็อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้กับทางช่องแม่เกดคนมักเลขนะเด้อนะคะ ฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้พร้อมนะคะ เพื่อจะบ่ได้พลาดตัวเลขแนวทางจากทางช่องนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ